โอ้ ปุ่มกด กดแล้วนะ หยุดก่อน ฉันจะกดก่อนนะ ไม่มีทาง เงินมัดๆแบบนี้ปฏิเสธได้หรือเปล่าล่ะ เอาไปสิ เจ้าโง่ ตอนนี้ผมก็เป็นของฉันแล้ว ว้าว ฉันได้ตกแต่งเค้กของฉันด้วยชีโตสรสชีสที่ฉันชอบ แถมมันไม่ใช่ชีโตสธรรมดานะ เป็นชีโตสที่แพงที่สุดที่เคยมีมาเลย ได้เวลาตกแต่งเค้กก้อนโตด้วยพวกมันแล้วล่ะ ดีจังเลย โอ้แต่แน่นอนฉันจะไม่แต่งด้วยชีสโตสทั้งอัน แต่ฉันทำให้มันกลายเป็นผง แบบนี้ต้องสวยกว่าแน่นอน ดูสิ เอามือลงไปในถุงเลย เห็นมะ มันสวยมากเลยเป็นสีทองแบบนี้ โอ้ใช่แล้ว ฉันมีอะไรเจ๋งๆแล้วล่ะ ตอนนี้เค้กก็เป็นรูปมือสีทองของฉันเต็มเค้กเลย แต่ฉันไม่อยากได้ชีโตสอีกแล้วล่ะ โอ้ย ลินดา เธอคิดแต่งเป็นราชินีของโลกนี้หรือไงเนี่ย ฉันต้องเอาเธอกลับมาบนโลกเดี๋ยวนี้เลย มาดูกันว่าเธอจะมีปฏิกิริยายังไงกับหนูปุกปุยตัวนี้นะ อะเสียงอะไรกันนะ ช่วยด้วย ฉันกลัวหนู ในที่สุดเธอก็วิ่งหนีไปแล้ว งั้นตอนนี้ฉันให้เค้กของเธอสวยยิ่งขึ้น ด้วยน่ารักยิ่งขึ้นด้วยตัวนี้เลย และฉันจะใช้อุ้งเท้าของมันเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่น่ารักที่สุดเลย เจ้าแมวน้อย เอาล่ะลูซี่ เธอทำอะไรลงไป แมวตัวนี้มาเดินบนเค้กของฉันงั้นเหรอ นี่ไม่ใช่แมวสักหน่อย มันคือบูสิกนะ วันนี้มันวันอะไรกันเนี่ย ตอนแรกก็หนู ตอนนี้ก็แมว เอาล่ะ เราคงต้องกินเค้กมันสินะ หวังว่าอุ้งเท้าของแมวจะไม่ทำให้มันรสชาติเสียนะ งั้นก็มาลองกัน ไม่กินได้ไหมเนี่ย ช่างเถอะ ลองเลย โอ้มันก็ไม่แย่นะ เจ๋งจังเลย มันอร่อยอย่างน่าเหลือเชื่อเลยล่ะ โอ้ ถึงเวลาตกแต่งเค้กแล้วล่ะ โอ้ ฉันรักนูเทลล่า แต่กระปุกนี้แทบไม่มีอะไรเหลือเลย เราต้องการความช่วยเหลือนิดหน่อยนะ ตอนนี้ฉันจะใส่ช็อกโกแลตที่เหลือในถุงพลาสติก ปาดที่เหลือลงไปในถุงนี่เลย แบบนี้แหละ ฉันรู้มันดูไม่น่ากินเท่าไหร่ แต่เนี่ยเป็นวิธีที่เจ๋งมากเลยเธอรู้ไหม ฉันสามารถวาดลวดลายบนเค้กได้ด้วยเหรอ มันจะทำออกมาสวยงามและก็ยิ่งอร่อยมากขึ้น เยี่ยมเลย เหลือก็แค่เพิ่มเทียนลงไปบนเค้กละ เหมือนเป็นวันเกิดของฉันเลยนะเนี่ย ก็ไม่เลว น่าจะดูอร่อยเหมือนกันนะ งั้นเดี๋ยวเราจะได้รู้กันแล้ว ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลย ใช่เลย โอ้ดูเหมือนว่าฉันจะใหญ่มากเกินไปนะ โอ้ยโอ้ยไม่นะ โอ้ไม่เป็นไรหรอก เค้กไม่ได้อร่อยน้อยลงเลย เห็นมะ ลินดาเธออยากได้ไหม ไม่ล่ะขอบใจ งั้นมาดูกันว่าใครจะเริ่มก่อน มาเป่ายิงฉุบกัน ชุ่มชุ่มชุ่ม เย่ฉันชนะ ไม่จริงนะ นี่มันโอริโอสีทองนี่ ฉันไม่เคยฝันมาก่อนเลยว่าจะได้ลองมัน และตอนนี้ฉันมีเยอะพอจะได้ตกแต่งเค้กเลยล่ะ เห็นไหมมันดูน่ากินมากเลย แล้วก็สีสวยมากด้วย ดูสิสีดำกับสีทองมันเข้ากันสุดๆเลยล่ะ โอ้นึกออกแล้ว แล้วทำไมฉันถึงไม่เปลี่ยนเค้กธรรมดาให้กลายเป็นผลงานศิลปะล่ะ แต่ฉันต้องการหลอดไงล่ะ ฉันจะปักมันลงไปในเค้ก แบบนี้เลย ต่อไปฉันจะเอาโอริโอไปติดไว้ บิดแล้วก็เอาไปติด และครีมแสนอร่อยก็จะกลายเป็นกลาวให้เราเองได้ แบบนี้แหละ ขาดก็แค่วางถังไว้ด้านบน วิเศษเลย งั้นก็ได้เวลาลองผลงานชิ้นเอกของฉันแล้ว มันอร่อยเกินบรรยายเลย อยากกินให้หมดในครั้งเดียวด้วย ฉันหยุดไม่ได้แล้วล่ะ จะกินให้หมดเลย แต่เธอควรทำมันอย่างระมัดระวังนะ อะไร เควนตินตอนนี้เธอมาเค้กเต็มหน้าเลย ตอนนี้หน้าฉันก็หวานเหมือนเค้กเลย ลินดาเธอควรตกแต่งเค้กของเธอมากกว่าชิดแชทนะ ไม่ต้องบอกหรอก งั้นก็มาดูกัน อะไรกันเนี่ย แล้วฉันตกแต่งด้วยเค้กยังไงอะฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร เธอควรจะดูใต้โต๊ะนะ เอาไม่นะ ทำไมฉันถึงถูกลงโทษแบบนี้กันเนี่ย ใช่ ฉันไม่เคยเคี้ยวหมากฝรั่งที่ถูกเคี้ยวมาก่อนเลยในชีวิตน่ะ นี่มันเป็นการทรมานกันชัดๆเลย แต่ฉันเคยนะ น่าขยะแขยงจังเลย ฉันไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลยอะช่างเถอะ งั้นเรามาลองกัน ตอนนี้เค้กสกปรกหมดแล้วล่ะ เห็นมะ น่าขยะแขยงมาก แบบนี้ก็เรียบร้อย ถึงเวลาลองแล้วล่ะ รสชาติจะเป็นยังไงนะ นี่มันเกินกว่าที่ฉันจะรับมือไหวอะ ไม่ได้ ไม่ได้จริงๆ พ่อบ้าน มานี่เดี๋ยวนี้เลย คุณหนูเรียกฉันงั้นเหรอ ใช่ กินเค้กชิ้นนี้ทีสิ
No!
ไม่ ฉันกินไม่ได้ แต่ถ้าในขนาดนี้ล่ะ งั้นก็ตกลง โอ้นี่มันแย่เกินไปแล้วนะเห็นไหม ฉันไม่ได้ขอให้เป่าลูกโป่งนะ หยุดเลย ให้ตายเถอะน่าขยะแขยงที่สุด ตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยหมากฝรั่งสกปรกนี่พ่อบ้านโง่ โอ้ไม่นะ น่าสนใจจังครั้งนี้จะเป็นอะไรนะ ฉันเร็วกว่า ให้ตายเถอะ โอ้ว้าว น่าสนใจจัง มันคืออะไรนะ นี่มันทองคำแท่งนี่ แต่ฉันสามารถบอกความแตกต่างระหว่างทองคำแท้กับทองคำปลอมได้ง่ายมาก มาลองดูกัน และนี่ไม่ใช่ทองคำแท้แน่นอน มันคือช็อกโกแลต นี่มันเจ๋งยิ่งกว่าเดิมซะอีก ตอนนี้ฉันก็สามารถตกแต่งเค้กและกินมันอย่างปลอดภัยได้แล้ว และฉันจะทำให้ทองแท่งเป็นอะไรที่เจ๋งกว่าเดิม และเพื่อที่ทำแบบนั้นฉันต้องใช้แม่พิมพ์ และฉันก็สั่งไปแล้วเรียบร้อย ขอบคุณมาส่งเร็วมากเลย เอาล่ะมาดูกัน ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้ว งั้นอะไรต่อดีล่ะ งั้นก็มาลายช็อกโกแลตกันเลย ด้วยไดร์เป่าผมสีทองอันนี้ นี่แหละที่ฉันต้องการ จากนั้นฉันก็เทช็อกโกแลตเหลวนี้ลงในแม่พิมพ์ ทีนี้ก็เหลือแค่รอจนกว่าช็อกโกแลตจะแข็งตัว พร้อมแล้ว ดูสิมันออกมาสวยขนาดไหน ได้เวลาทำเค้กของฉันให้เสร็จแล้วล่ะ มันจะเป็นเค้กที่สวยที่สุดเท่าที่เธอเคยเห็นมาเลย เจ๋งจังเลย ได้เวลาลองแล้ว รสชาติเกินบรรยายเลย ไม่มีอะไรอร่อยกว่านี้แล้ว เควนตินเธอรออะไรอยู่ล่ะ กดได้แล้ว ใช่แล้วเธอพูดถูก ถามจริง นี่มันถังขยะชัดๆเลย มันไม่ใช่อาหารด้วยซ้ำ เอาล่ะ ฉันต้องคิดอะไรสักอย่าง ดีนะที่ฉันเป็นคนฉลาดอยู่แล้ว ฉันทำเค้กจากห่อกระดาษขนมที่น่ากินสุดๆไปเลย คอยดูนะ ฉันไม่เชื่อหรอก แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แปะไว้ตรงนี้ ตรงนี้ เป็นไงล่ะ เจ๋งใช่ไหมะ โอ้ใช่ แล้วทำไมไม่ใส่เครื่องบินลงไปในเค้กด้วยล่ะ คอยดูสิ แบบนี้ยิ่งสวยขึ้นไปอีกนะเนี่ย เตรียมลงจอดได้เลย เยี่ยมมาก ตอนนี้ก็ถึงเวลาลองแล้ว โอ้ น่ากินจังเลย อร่อยจัง ไม่มีอะไรอร่อยไปกว่าเค้กแล้ว โอ๊ย ฉันเผลอกินกระดาษเข้าไป เธอทำอะไรนะ พอกันที ฉันต้องกำจัดเค้กของนายให้ได้ เป่าแล้วขยะไปเลย บาย ไม่ ทำไมเธอถึงใจร้ายจังเลย นี่อย่าบ่นนักเลย โอ้ ขอบคุณนะ นี่ค่อยดีขึ้นหน่อย ขอบคุณ น่าจะทำอย่างนี้ตั้งนานแล้ว เฟรนช์ฟรายแพงๆ ไม่เห็นมีอะไรพิเศษเลย แล้วทำไมฉันถึงได้หัวมันฝรั่งเนี่ย เออ ว้าวเพชร มีเพชรเต็มไปหมดเลย มันริบระยับเป็นประกายสุดๆ ฉันว่าฉันก็โชคดีนะ นี่เรียกว่าโชคดีงั้นเหรอ นี่มันหัวมันฝรั่ง แล้วฉันต้องทำยังไงเนี่ย น่าขยะแขยง ฉันไม่อยากกินมันเลย แย่ นี่มันไม่ยุติธรรมเลย ข้างนอกนี่เงียบสงบดีจัง แถมยังมีกาแฟหอมๆด้วย อะไรกัน ใครกล้าทำลายกาแฟของฉัน มันฝรั่งเหรอ ตอนนี้ฉันต้องหาตัวผู้ร้ายมาลงโทษ สารภาพมาซะดีๆ ใครเป็นคนทำ ฉันโกหกไม่เป็นน่ะ เธอเป็นคนทำ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ มันเกิดขึ้นเอง มันก็แค่ challenge ดูสิหลักฐานที่เกิดเหตุถูกทำลายไปแล้ว อีแย่จะอ้วก นี่มันแย่สุดๆเลย โอ้ไม่ตลกเลยนะ ตาเธอแล้ว ง่ายจะตาย ฉันไม่อยากกินเฟรนช์ฟรายธรรมดาธรรมดานี้หรอก ตอนนี้ก็นึกออกแล้วพ่อบ้าน ทำไมใช้เวลานานจัง ใส่ซอสตรงนี้ อย่าลืมทองกับเพชรด้วยนะ เยี่ยม ค่อยน่ากินหน่อย ตอนนี้ก็เอาเฟรนช์ฟรายเข้าปากฉันได้ เร็วเข้า อร่อยจัง กินกับซอสทองยิ่งดีขึ้นเยอะเลย อร่อยมาก ฉันอยากกินอีก แล้วก็ผ้าเช็ดปากด้วย จะลืมเรื่องมารยาทได้ยังไงล่ะ เรียบร้อย เธอไปได้แล้ว ในที่สุดก็ตาฉัน ฉันอยากลองกินเฟรนช์ฟรายสวยๆแบบนี้มันนานแล้ว มันระยิบระยับมากเลย ว้าว นี่มันดีมากเลย เธอกำลังทำอะไรนะ่ะ นี่มันเฟรนช์ฟรายของฉันนะ ฉันจะลองกินแล้วนะ ฉันไม่คิดว่ามันจะแข็งขนาดนี้ แข็งมากเลย ฉันพร้อมที่จะช่วยเธอนะ เอามาให้ฉันสิ ไม่เป็นไร ฉันจะกินมันให้หมดด้วยตัวเอง แข็งไปนิดแต่ก็ไม่เลวเลย ฉันว่าฉันกำลังจะสำลักอะ เธอทำอะไรลงไปเธอทำลายเมคอัพของฉันหมดแล้ว เธอรู้ไหม ดูสิ ตอนนี้ฉันเหมือนดาราเลย ขอบคุณนะเพื่อนสาว ก็แค่เพรชนะ ทำเป็นเด็กบินได้ โดนัทสีทองประดับด้วยเพชร ว้าว ทำไมถึงต้องโกนด้วย นี่มันครั้งแรกที่เธอเห็นโดนัทแบบนี้เหรอ โอ้ส่วนฉันได้โดนัททั้งกล่องเลย ว้าว พวกเธอโชคดีมาก แต่ฉันไม่ ฉันได้ขนมปังชิ้นเดียวเอง ฉันก็อยากได้กล่องโดนัทเหมือนกันนะ แล้วฉันจะทำยังไงกับมันดี นึกออกแล้ว ฉันต้องการตัวช่วย มาดูกัน ไม่ใช่นั่น นี่ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่นี่ด้วย อ๋อเจอแล้ว โอ้ทุกอย่างอร่อยขึ้นด้วยนูเทลล่า แบบนี้เลยทาไปให้ทั่ว ดีขึ้นเยอะเลย จากนั้นฉันก็ทำโดนัทด้วยตัวเอง เยี่ยมเลย ฉันว่ามันดูเหมือนโดนัทจริงๆเลย น่าอร่อยจัง ถามจริง เธอรู้หรือเปล่าว่านั่นไม่เรียกว่าโดนัทนะ เดี๋ยวฉันจะลอง มันอร่อยมาก เอาล่ะใจเย็นๆก่อน โดนัทสีทองของฉันสิเรียกว่าอร่อย แถมยังสวยด้วย ตอนนี้ฉันอยากกินให้หมดเลย มันหยุดไม่ได้แล้ว อร่อยมากเลย ฉันจะไม่ปฏิเสธที่จะกินอีกชิ้นด้วย เดี๋ยวก่อนนะ เพชรหายไปไหนล่ะ เอาเร็วเข้าเอาคืนมานะ มันเป็นของฉันและฉันจะกินมันเอง อร่อยจัง เอ๊ะ ทำไมถึงมีเชือกด้วย ฉันไม่ได้ขอไหมขัดฟันซะหน่อย เอามันไปทีสิ และฉันยังมีโดนัทเหลืออีกด้วย ฉันจะกินมันให้หมดเลย อร่อยจัง พวกเธอได้ทำตัวเหมือนสัตว์ป่าเลย ฉันว่าฉันกินโดนัทของฉันบ้าง มันดูน่ากินมาก ฉันจะลองสักชิ้น โอ้ใช่ มันอร่อยมากเลย ทำไมฉันไม่เคยกินแบบนี้มาก่อนนะ อร่อยจังเลย หยุดไม่ได้แล้ว ฉันอยากกินให้หมดเลยฮ่อ อร่อยมาก หยุดไม่ได้แล้ว ยิ่งออกกำลังกายก็ยิ่งมีกล้ามเนื้อ อะไรกัน แป้งเยอะเกินไปแล้วนะ เธอกำลังทำอะไรอยู่นะ ฉันจะแสดงให้เธอดู โดนัทชิ้นสุดท้าย ปล่อยมือเธอโดนัทนะ เธอคิดว่าฉันไม่รู้เหรอ เร็วเข้าไปกัน เอาหน่อยอีกครั้งหนึ่งสูงขึ้นอีก อีกครั้ง 1 2 3อย่าหยุดสิ เร็วขึ้น เร็วเข้าอีก วิ่ง เร็วเข้าอย่ายืนอยู่เฉยๆอีกรอบนะ อย่าขี้เกียจนะ ฉันออกกำลังกายแล้ว ฉันเหนื่อยมาก ฉันทำได้ ฉันควรได้รับโดนัทชิ้นสุดท้าย ดีจัง อย่าแม้แต่จะคิด ห้ามกินของหวาน ฉันดูเธออยู่นะ ไม่ โดนัทชิ้นสุดท้ายของฉัน มันอร่อยมากเลยนะ Lobster เอาให้ตาย นี่มันสำหรับฉันเหรอ เป็นปลาที่แปลกมาก มันดูแข็งๆอะอ๋อนี่มันแย่สุดๆเลย ปลาแองโชวี่เหม็นๆอีน่าเสียดสีสุดๆ ฉันไม่อยากกินเลย แต่ก็ดูเหมือนว่าฉันจะต้องกินสินะบางทีถ้าฉันกินมันลงไปทั้งตัวฉันจะไม่ได้กลิ่นมันมั้ง ไม่ ฉันคิดผิด มันยังน่าเสียดสีอยู่ดีอะโอ้ให้ตายกลิ่นเหม็นสุดๆเลย ฉันทนกลิ่นแบบนี้ไม่ไหวอะฉีดน้ำหอมด่วน ฉีดเยอะๆเลย เดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนมันจะได้ผลจริงๆด้วยกลิ่นหายไปแล้วขอบคุณ โอ้แล้วเธอมีอะไรล่ะ เอาจริง ฉันไม่รู้เลยว่าจะกินยังไงอะเธอแน่ใจเหรอว่าไม่กินได้ บางทีเธออาจจะเข้าใจผิดนะ มันดูน่ากลัวแล้วมันก็ไม่น่ากินสักนิดอะก็ฉันจะลองสักชิ้นก็ได้ ฉันไม่แน่ใจว่าฉันจะชอบมันหรือเปล่า มันน่าเสียดสีสุดๆ แล้วเธอคิดจริงๆเหรอว่ามันอร่อยอะแล้วทำไมมันถึงแข็งขนาดนี้มันเคี้ยวไม่ได้ด้วยซ้ำ เธอกำลังทำอะไรน่ะ เธอก็แค่กินมันผิดวิธี ดูสิ เราไม่ต้องการหัว แล้วก็แกะเปลือกออก จิ้มกับซอส จากนั้นก็จะกินกุ้งแสนอร่อยได้ง่ายๆเลย ลองดูสิง่ายจะตาย เห็นไหม ทำไมเธอถึงไม่บอกฉันตั้งแต่แรกอะฉันกินจนเกือบจะหมดแล้ว ก็ ใช่แล้วสาวๆ ส่วนฉันได้รางวัลใหญ่เลยดูนะ ฉันจะกินแบบเร็วๆ เอ๊ะ อะไรกัน แกคิดว่าฉันหนีฉันไปได้เหรอ จะจับแกให้ได้เดี๋ยวนี้ อะไรน่ะ ดูเหมือนมันจะยังไม่ตายนะ โอ้สาวๆช่วยตัวเองก่อน มันไปไหนแล้วเธอเห็นมันไหมโอ้ไม่นะ มันอยู่ไหน ฉันมองไม่เห็นมัน มันไปไหนแล้ว ไม่เอาฉันคิดว่าฉันเห็นมันแล้ว ดูรอบๆสิ ไม่นะ มันต้องอยู่แถวนี้แหละ มันจะไปไหนได้ เธอเห็นมันไหม เอาไม่นะ อย่ายุ่งกับฉัน ดูเหมือนว่า challenge ครั้งนี้ฉันจะชนะนะ ว้าว ฉันชอบเยลลี่บะหมี่ และฉันก็ไม่มีปัญหากับบะหมี่อร่อยๆแบบนี้นะ ฉันสวยที่สุด เพราะงั้นฉันเลยได้บะหมี่ที่แพงที่สุด แน่นอนไม่มีทางเป็นอย่างอื่นได้แล้ว เดี๋ยวฉันเริ่มก่อนนะ ทองคำแท้ๆเลย เอาใครจะกินได้ล่ะ ฉันเรียกสไตลิสต์ของฉันดีกว่า ใช่แล้ว เท็ดดี้ ไงจ๊ะที่รัก ตอนนี้ฉันใช้โซ่ทองนี้เปลี่ยนให้กลายเป็นเจ้าหญิงแสนสวย แปลงโฉมแล้วนะ เอมม่าเธอดูแซ่บมากๆเลยล่ะ สวยงามมาก แล้วเราก็ไม่ต้องใช้กล่องนี้แล้ว ขอบคุณนะเท็ดดี้ จุ๊บ ฉันสวยมากเลย โอ้ บะหมี่แบบไหนก็ได้ใช้ทำเครื่องประดับได้นะ ฉันคิดว่าอย่างนี้ก็ทำได้ เธอคิดว่าเป็นไงล่ะ ฮะหอยสุดๆเลย เธอไม่เข้าใจเลย อันที่จริงไม่ใช่แค่สวยงามนะ แต่ยังอร่อยมากด้วย น่าเสียดายที่มีน้อยมาก และตอนนี้ฉันก็อิ่มแล้วล่ะ อร่อยจัง เยี่ยมมาก มันหมดแล้ว เบตตี้ถึงตาเธอแล้ว แน่นอนว่าฉันชอบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาก แต่การกินแข็งๆแบบนี้มันไม่เจ๋งเลย ฉันต้องใช้ไม้ขีด เพื่อ อย่าเผาเราก็พอ มันต้องออกมาเจ๋งมากแน่ๆ ฉันมีแผนแล้ว มันได้ผล เยี่ยมเลย ใช่แล้ว ฉันต้องการน้ำ ดูสิ ตอนนี้ฉันก็ได้กินบะหมี่ได้แล้ว เห็นมะ เป็นไงล่ะ ทำไมพวกเธอดูเศร้าจังเลย เดาสิ โอ้โทษที แต่ตอนนี้ฉันมีบะหมี่อร่อยๆแล้ว ดีจังเลย ขนมปังไม่ไหม้หนึ่งชิ้นนั่นเหรอ แย่จังเลย ปกติฉันไม่กินของถูกแบบนี้นะ และฉันก็ไม่เคยกินของแพงแบบนี้มาก่อนเลย ว้าว เจ๋งสุดๆ ทุกคนโชคดีมากยกเว้นฉัน ฉันไม่กินถ่านนั่นแน่ๆหยุดนะ เธอทิ้งมันไม่ได้ กินเดี๋ยวนี้ ฉันคงต้องกินละมั้ง โอ้ยขนมปังกรอบน่ากลัวมาก แย่มากเลย มันห่วยสุดๆ โอ้ไม่ตาย โอเค เอมม่าถึงตาเธอแล้ว ฉันสงสัยจังว่าการกินอาหารถูกมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราก็ได้รู้กัน ไม่เลวเลย แต่ต้องเช็ดปากสักหน่อยนะ ใช่ แบบนี้เลยล่ะ โอ้ ฉันใช้ผ้าเช็ดปากของเธอได้นะเนี่ย โอ้ว้าว เงินเต็มไปหมดเลย โอ้ ดีจังเลย มันอร่อยมาก ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ตอนนี้ฉันก็พร้อมแล้ว โอ้ มันดูตลกมาก ใช่ และตอนนี้เอมม่าก็มีท้องที่โตมาก โอ้ไม่นะ นี่มันฝันร้ายชัดๆ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างโดยด่วน เทรนเนอร์ของฉันอยู่ที่ไหน เทสช่วยด้วย ก็ต้องทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับมันแล้วล่ะไปออกกำลังกายกันเดี๋ยวนี้เลย ไปกัน เดี๋ยวนี้ เอมม่าอย่าขี้เกียจสิ ไปกันเถอะ เร็วเข้า เธอทำได้ เร็วเข้า ไปไป มากกว่านี้ มากกว่านี้ เธอทำได้ เยี่ยมมาก ทำอีก เร็วเข้า เธอทำได้ เกือบจะได้แล้ว ฉันดูเป็นยังไงบ้าง เหมือนเงินล้านเลย ฉันว่านะ ขอบคุณนะเท็ดนี่คือค่าจ้างของเธอ ส่วนฉันขอตัวไปทำ challenge ต่อ สาวๆ ฉันกลับมาหุ่นเป๊ะแล้ว เบตตี้เธอกำลังรออะไรอยู่ล่ะ กินเร็วเข้า ฉันไม่เคยกินแซนด์วิชที่เต็มไปด้วยเงินและก็ทองแบบนี้มาก่อนเลย โอ้ ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะเริ่ม โอ้มันดีมากเลย ฉันก็ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเลยเนี่ย เงินนี่มันดีมาก ฉันบรรยายไม่ถูกเลยมันกินได้จริงๆเหรอ โอ้มันยอดเยี่ยมมากโอ้ยังเหลือเพชรอีกเพียบเลย อ้าว เจ็บจัง ฟันที่น่าสงสารของฉัน แต่มันดีมากเลยเจ๋งมาก <laughs> โอ้ ตอนนี้ฉันสามารถทำเงินได้จริงๆด้วยสุดยอด นูเทลล่าสุดเจ๋งสำหรับสาวสวยแบบฉัน เยี่ยม ฉันก็มีนูเทลล่าสุดเจ๋งเหมือนกันมันน่าตื่นเต้นมาก เยี่ยม ฉันได้นูเทลล่าแบบธรรมดาแต่ฉันชอบแบบนี้นะ แต่แน่นอนเอมม่ามีกระปุกที่ใหญ่กว่า ดังนั้นฉันไม่โชคดีเลย แต่เธอจะได้กินเป็นคนแรกนะใช่แล้ว นี่ทำไมมันน้อยจังเลยอ่ะ เอาโชคร้ายก็คือโชคร้าย ได้ยังไงแต่ฉันมีนมอีกแก้วนะแล้วมันก็เจ๋งเหมือนกัน แบบแน่นอน แล้วก็เขย่าแบบนี้ แล้วฉันก็จะได้ ช็อกโกแลตเชค โอ้ดูสิ โอ้มันดีมากเลย อร่อยมากเลย แต่ว่ามันหมดแล้วล่ะ มันน้อยเกินไปแมรี่ถึงตาเธอแล้ว เร็วเข้า ในที่สุด โอ้ช็อกโกแลตนี้ดูดีมากเลย ฉันหวังว่ารสชาติของมันจะไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ โอ้ใช่ ฉันรักมัน อยากกินให้หมดตอนนี้เลย โอ้อร่อยจังเลย กินอีก กินอีกเลย โอ้ โอ้มือฉันติดนะสาวๆช่วยด้วยฉันเอามันออกไม่ได้ ฉันมีไอเดียแล้วยายของฉันบอกว่าสบู่จะช่วยได้นะ มาลองกันเลย โอ้ มันได้ผล ยายพูดถูก ใช่ ยกเว้นแต่ว่าตอนนี้มือของฉันเปื้อนสบู่ไปหมดเลย งั้นเอมม่าถึงตาเธอกินนูเทลล่าแล้ว ใช่ โอ้มันหนักมาก แล้วฉันจะทำยังไงดี โอ้ ใช่แล้วฉันต้องการความช่วยเหลือออสติน เธออยู่ที่ไหน สวัสดีคุณเอมม่าคุณต้องการให้ผมยกขวดให้ใช่ไหม ใช่แล้วเอาเข้าตรงปากฉันเลย เอาเลย ได้เลยฮะ โอ้ดีจังเลย
Yeah, baby.
ว้าว ดูนั่นสิ สวัสดีทุกคน หยุด หยุดนะ ฉันบอกว่าหยุด ออสติน มองนั่นก่อนสิ เออคุณเอมมาผมขอโทษ เออ ผมเดี๋ยวผมกลับมานะ โอ้ให้ตาย ฉันจ่ายเงินให้เธอเพื่ออะไรกันเนี่ยเจ้าบื้อ